ประเทศไทยของเรามี ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้ามากว่า สิบแปด ปีแล้ว ซึ่งสามารถทำให้ประชาชนทุกคน สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ และลดความยากจน ลดภาระต่างๆของตัวเองและครอบครัว จนเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ รัฐบาลนี้ก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา นะครับ ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อให้ประชากรทุกกลุ่มสามารถเข้าถึง บริการสาธารณสุขได้อย่าง มีศักดิ์ศรีเท่าเทียม วันนี้หลายๆท่านคงได้ยินคำว่า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ นี่ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ทางสปสช.ได้นำเสนอ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คนไทยต้องเป็น วี ไอ พี ทุกโรงพยาบาล คำนี้มันจะ เป็นแรงผลักดัน ให้กับผู้บริหารโรงพยาบาลทุกคนครับ ผู้ป่วยต้องเป็น วี ไอ พี ทุกโรงพยาบาล แปลว่าอะไร ไปทิ้งขว้างเขาไม่ได้นะ สิทธิ์ของเขาเกิดขึ้นแล้ว คำว่าอนาถาต้องไม่มี คำว่าทิ้งขว้างต้องไม่มี นี่คือสิ่งที่เราต้องทำครับ จะเป็นเลิศในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข เชิดหน้าชูตาประเทศได้ สร้างความ มั่นใจให้กับต่างประเทศ เราต้องกล้าที่จะเป็นคนนำในทุกๆมิติ